สวัสดีครับ อันนี้ Toyota New Fortuner นะครับ อันนี้เลขทะเบียน สี่ขอไข่ขอไข่เจ็ดสองสองสี่นะครับผม ผลรวมตัวเลขนะครับ จากข้างหลังก็ เจ็ดสองสองสี่ รวมกันได้ สองบวกสองเป็นสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้สิบห้านะครับ ส่วนตัวหน้าก็ สี่ขอไข่นี่นับเป็นสองนะครับ ตามตามหลักของผลรวมนะครับ สี่บวกสองบวกสองเป็นแปดข้างหน้าแปดข้างหลังสิบห้า แปดบวกสิบห้าได้ยี่สิบสาม เดิมทีนะครับของเลขยี่สิบสามนี่ก็เป็นเลขเสน่ห์ดึงดูดนะครับ เป็นเสน่ห์ดึงดูดแบบทางเพศนะครับ เย้ายวนรุนแรง ถ้าถ้าโสดเนี่ย ถ้าผู้ขับขี่เป็นโสดนี่ดีนะครับ แบบว่ายังใช้ชีวิตทำงานเที่ยววัยรุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ คู่ก็แทบจะแบบมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าแบบเรามีคู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าก็จะมีลาภเป็นคู่เข้ามา ในชีวิตอยู่บ่อยๆนะครับ ทำให้บางทีความสัมพันธ์ของเรานี่ก็มีปัญหาได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคู่เลขมีดาวจันทร์สองดวงอ่ะนะฮะสองสองเนี่ย บางครั้งมันทำให้แบบจิตใจเราไม่ค่อยมั่นคง หวั่นไหวง่ายนะครับ และยิ่ง ปิดท้ายเนี่ยสองสี่จันทร์กับพุธก็เป็นเสน่ห์อ่อนหวานช่างพูดช่างเจรจา อยู่แล้วนะครับ และผลรวมมันก็มหาเสน่ห์อยู่แล้วอ่ะ อะไรที่มากไปมันก็ไม่ดีนะครับ แล้วตัวหน้าเนี่ยมันก็เสียตรงที่มีเจ็ดสอง เจ็ดสองเนี่ยมันเป็นคู่เลขหนี้สินนะครับ ก็อ่านรวมๆนี่ก็คือแบบหนี้สินเกิดจากเสน่ห์ในทางผิดก็ได้ อันนี้ถ้าแก้โดย เอาดาวเดิมเลขเดิมเนี่ยเรา เติมเลขดาวเกต ดาวเกตเลขเก้าเข้าไปขั้นกลางระหว่างเลขเจ็ดกับเลขสองนะครับ เป็นเจ็ดเก้าสองมันจะส่งผลให้เป็นคู่เลขเจ็ดเก้านำหน้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบ มีไอเดียขยันขันแข็งคิด คิดแปลกๆแหวกแนวในทางสร้างเงินสร้างงานแทนแทนเลขเจ็ดสองที่เป็นเลขหนี้สินนะครับ และส่วนคู่เลขที่เติมเพิ่มขึ้นมาก็คือสองเก้าอันนี้ก็จะเป็นแบบไอเดียช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ ผลรวมก็ไม่ได้เสียหายไปนะครับ จากของเดิมเนี่ยผลรวมยี่สิบสาม เราเติมเก้าเข้าไปก็เป็นสามสิบสองก็เป็นเลขเสน่ห์เหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมก็คือไม่มีหนี้สินแล้วก็ไม่หวั่นไหวง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขตัวเดียวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยี่สิบสามหรือสามสิบสองเนี่ย ผลรวมเนี่ยก็คือเลขตัวเดียวคือเลขห้าเลขพระพฤหัสให้ผลดีทางด้านแบบสติปัญญานะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าชอบแนวนี้ชอบทางนี้ ทางเราก็มีบริการ ในเรื่องของการแบบว่าดูดวงผลผลรวมตัวเลขทะเบียนรถนะครับ อันนี้ก็เช็คให้ฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าแบบว่าเช็คให้ฟรีแล้วก็แก้ไขให้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักแชททักไลน์สอบถามมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ B O Y Z A A หนึ่งสี่เก้า โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด หก หนึ่ง เก้า สี่ ครับผม ยินดีให้บริการครับ